ไม้ไม้ค้างพอยัง
เดี๋ยวเอาไม้อีกทีนึงไม้
เอาไม้ค้างหน่อยเออ
ไม้อีกทีนึงเออไม้อีกที
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ อย่างนี้ใช่ไหมลูก
มันมืด
ใช่ไหมหรือหนูไม่เห็นเอาไม่เห็น
เดี๋ยวครับเดี๋ยวนะครับ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กดแน่นๆกดแน่น
พี่มองมองมาทางนี้หน่อยครับพี่
ข้างๆนี้นะ
ก็
ขยับออกมาหน่อยเลยผิดมุม
ตัดตอนตัดตอนเอาไปเดี๋ยวอุ้มขึ้นรถอ่า
อ่าเอาอุ้มดีกว่าอ่ะ
เดี๋ยวขอทาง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 ผู้ต้องหาอะไร อ่า ขึ้นขึ้นขึ้นประตูหลัง
เอาหลังไหม
อ่าขึ้นประตูหลังขึ้นประตูหลังเหรอ เว้ยเว้ยเปิดแรงๆเลยครับ
อ่ะหยุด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 ตรงนี้หยุดตรงนี้หยุด
ทาทาไว้นิดนึงอ่า
อย่าหัวเราะเลย
อย่าหัวเราะดิ
แล้วไอ้ไอ้ไอ้ดำไอ้ดำยกหัว
ดำหัวเหรอ
ดำ
ดำค่ะ
ดำไอ้เบา
เบา
อ่า อ่ายกขึ้น
อีกมือนึงอะค่ะก็เปิดประตู
อ๋ออีกมือนึงอ่ามือมือมึง
ประตูเปิดคาไว้แล้วค่ะ
คาไว้นิดนึง
อ่า
พี่เจนจะตัวหนัก
เดี๋ยวร้อยนะ
อ้าวลุกลุกตามที่ผมพูด
ไม่มีข้อมูลนะครับ
อ่าโอเค
ค่ะความคืบหน้าคดีเป็นไงบ้างคะท่าน
ครับส่วนคดีนี้เราสามารถจับกุมผู้หาได้แล้วจำนวนสามคนจากที่ขอหมายจับไว้จำนวนหกคนนะครับ ผู้หาอีกสามคนที่เหลือ ก็ทางสภ.ปลวกแดง ได้จัดชุดนะครับ ติดตามอย่างกระชั้นชิดนะครับ แล้วก็
ตกลงมีหกคน
ตอนนี้ออกไปจับไว้แล้วหก
หกคนนะ แล้วก็วันนี้ทำแผนเรียบร้อยดี
จับได้แล้วสามครับ วันนี้ก็ มาทำแผนนำชี้ที่เกิดเหตุนะฮะเอาผู้หานำชี้ที่เกิดเหตุประกอบคำรับสารภาพ ประกอบการสอบสวนดำเนินคดีนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของการสอบสวนนะครับ ขอในจุดนี้ไว้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับครับ
วันนี้สิบคะแนนนะวันนี้สิบคะแนนนะ
ทำให้ความอกชื่นใจของตำรวจปลวกแดงนะมีอยู่ในระยะหนึ่ง แต่เมื่อเกิดคดีสำคัญคดีนี้ขึ้นมา อันนี้คือแสดงถึงความ
ความพร้อม
มุ่งมั่นตั้งใจของตำรวจปลวกแดง ท่านจะเห็นเองด้วยการกระทำไม่ต้องไปพูดอะไร ครับเข้าใจฮะถึงแม้จะมีการสูญเสียเสียขวัญ
ไม่ขวัญเสีย
ครับ แต่หน้าที่ก็คือหน้าที่ อันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ ว่า เรา มุ่งมั่นตั้งใจ ด้วยความ
หรือว่ามันไปไหนแล้ว
ผมเชื่อว่าไม่รอดมือตำรวจครับ เอางี้ดีกว่า
แต่ว่าแปลว่ามีแหล่งข้อมูลเบื้องต้นบางส่วนแล้ว
คือข้อมูลเนี่ยเราอย่างที่ท่านผู้การบอกนะฮะ
ครับ
ก็ปลวกแดงนะฮะแล้วก็สืบภาคสืบจังหวัด แล้วสืบเมืองเนี่ยเมืองระยองนะฮะเราช่วยกัน
ช่วยกัน โอ้
เราทำงานลักษณะเป็นทีมงานฮะเราทำงานเป็นทีม เราไม่ได้ ทำแบบ one man show เราอาศัยทำงานแบบร่วมมือกันทำงาน ครับ
แล้ว
ร่วมจริงครับ พี่แจ้ไม่ร่วมได้ไงครับ